โอเคครับผมก็อยู่กับเกมวันพันแมวอีกแล้วนะ วันนี้ก็จะมาขาย DSV ที่ 511 ไม่ก็ 521 แต่เดี๋ยวไปดูตรงเกี่ยวกับละกันนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้นะ แต่ก็เซิร์ฟ 500 บวกๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่า ID นี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มที่พลังนะครับ ก็ตีไป 20 ล้านละกันเลเวล 98 อันดับล้านรองที่ 74 ครับผม อันดับพลังที่ 87 ก็ถือว่า top เป็น ID top อีกแล้วนะผ่านด่าน 186 ตัวละครแก่ง 80 ส่วนกิลอยู่ที่ 2 ครับผมตัวละครระดับ SSR SSR Plus นะครับ SSR Plus นะครับผมมีโบลอสนะครับแฟลชประกายแสงที่มันทำไมแตกอะตรงเนี้ยตรงรูปตรงเนี้ย อัศวินกับเคลื่อนแล้วก็โกริบาสไม่ยอมแก้สักทีนะครับผมมา แล้วก็ตัวที่พิเศษก็มี Silver Fang SSR นะครับผมนกอมตะกาโร่แฟลชประกายแสงก็มีอยู่แล้วกิโลกิโล G4 อัศวินก็ต้องมีอยู่แล้วโซนิกฟูบุกิแล้วก็พิกกอดครับผมประมาณนี้ ของดองล่ะ ของดองมีตั๋วดำถึง 151 ใบนะครับผมก็เรียกได้ว่า มีให้ ตัวต่อไปก็เอาได้อ่ะเรียกได้ว่าเอาได้นะครับผมเพชรมี 1,900 ก็เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับได้อยู่ประมาณนี้ อาจจะไม่ได้สุดเหมือน ID ที่ลงเมื่อวานนะแต่ว่าเรียกได้ว่า มีของพอได้อยู่
このグロリバースを倒すことなど不可能なのだからな。
แต่พิเศษหน่อยของ ID นี้ เหมือนจะเป็นตัว buff ความเร็ว 2 ตัวเลยทีเดียวนะ โกริบาสอาวุธ 3 ดาว 5 ดาวม่วงนะครับแฟลชปลายแสงเทม2ดาว 2บาบาบาตัว buff ความเร็วมี
俺には普段怪人駆除の依頼が。この俺にでかい。
2 ตัว
ほんと、
เด่นๆก็
私がいないとダメね。
มีกาโร่ร่างแรกนะเผื่อใครอยากคิดถึงกลับมาเล่นอะไรแบบเนี้ย
まあ期待してるぞ。化け物級のヒーローと戦え。
เด่นๆคิดว่าก็จะเป็นแฟลชประกายแสงแล้วก็นี่แหละ
俺には普段このグロリバースを倒すことなき。
ที่เหลือก็เป็นแถมๆมานะครับผม
この俺にでかい態度さえ取ら。
โอเค เดี๋ยวเราไปเขียนอะไรที่ที่สุดกัน โกริบาสนะครับ ก็ต้องบอกว่าโกริบาสมันก็ได้อยู่แหละ ไม่มีคนเปิดไอ เมทัลไนท์แบบหมดทุกคนหรอกนะ มันก็ยังพอถูไถนะครับผมโอเค เดี๋ยวดูทีม buff ความเร็วโซนิก buff ความเร็วแฟลชประกายแสง buff ความเร็วให้โกริบาสแล้วก็โซนิก buff ความเร็วให้แถวนี้ <laughs> โอเคเอาดิ หรือจะเกียนเกียนโซนิก buff ความเร็วมันแต่แฟลชประกายแสงเร็วเร็วกว่านะ โอเคลอง มาพร้อมครับผมรอบแรกก็ไม่น่ามีอะไรนะดูเชิงก่อนแล้วกัน แสงแฟลชโจมตีไปรอบแรกก็น่าจะเก็บไปเลยหรือเปล่าอ๋อมีตัวแบบไม่ย่อท้ออยู่
受けてみろ、絶技。
โอเคฝังสี่เงา ไม่ย่อท้อแบบรัวๆครับ
俺様の足とブルスで溶けてなくなるがいい。
ขึ้นกลัดก่อน ที่จริงตายไปแล้วแหละ โอเคระเบิดถล่มดาว แบบเบาๆนะ ฝังสี่เงาครับผมเรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบนะครับสำหรับรอบแรกนะ อยากเจอคนแบบตึงๆแล้วอ่ะตอนเนี้ยเราชนะมาได้1รอบละ damage โกริบาสยังไม่ได้ออกลงอะไรเลยเอ้ย7ล้านเหรอ มีเมทัลไนท์ เอาดีเมทัลไนท์จะสู้ความห่างของพลังกับโกริบาสของเราได้หรือเปล่า สู้ไม่ได้หรอก <laughs> แต่มาดูกันว่าจะชนะขาดหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะ เขาเป็นคอเกโรเกโรนะครับผม
受けてみろ。
มาถึงแฟลชกายแสงก็ใช้แสงแฟลชโจมตีก่อนครับ เรียกได้ว่าเกโรเกโรคนพิษบาดแผลไม่ไหวตุยเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับนกอมตะที่หลับไปกาโร่ติดไม้ยอดท้อด้วยนะครับฝังสี่เงาใส่ตัวหน้าครับผม ขึ้นกลัดก่อนของโกริบาส ลูกกระจอกโบลอสเป็นไงจะตุยหรือยังระเบิดถล่มดาวครับ โอเค ฝังสี่เงา มา ระเบิดถล่มดาวครับผม โอเคฝังสี่เงา ฝังสี่เงาไปอีกครับ เรียบร้อยครับอ้าวไม่เรียบร้อยหรอคิดว่าเรียบร้อยแต่ตุยอ้าวฮะ หวานเจี๊ยบครับผม โดนกัดก่อนเข้าไปก็เอาไม่ลงนะ แล้วเขาก็เป็นคอไม่ใช่คออัศวินด้วยไงเลยแบบแป๊บเดียว10 ล้านแล้ว10 ล้านแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่มีเมทัลไนท์มีโกริบาสโอเค เมื่อกี้7 ล้าน10 ล้านต่อไปอาจจะ15-20 ล้านนะครับผมอาจจะได้เจอคนที่สูสีสูสีกันนะ โอเคก็เหมือนเดิมครับผมแสงแฟลชโจมตี รอบนี้เขาหนานะครับ โอเคหนาทีนี่คือค้างไปแป๊บหนึ่งเลยกาโร่สับหัวหนึ่งทีครับผมฝังสี่เงา โอเคใส่ตัวหน้าครับแล้วก็ขึ้นกัดก่อนแบบเบาๆครับ
体内にある莫大なエネルギーの放出。
ระเบิดถล่มดาว ตัวเขาก็น่ากลัวนะเนี่ยแทงเขาผลักอันติมาครับ damage รวมอยู่ที่645นะเรียกได้ว่า ไม่แรงเท่าไหร่เลย
終わりだ。
กาโร่ไปหมัดกาโร่ร่างแรกนะครับผมเจอกาโร่สองตาละ
ミサイル発射。
มาแล้วครับผมระดมยิงกดทับสุดขีด ตูม อ้าวโกริบัสไม่โดนตันได้อยู่นะคืนกัดก่อนไป แรงไม่พอยังมีกัดก่อนด้วยเรียบร้อยเก็บไป2ตัวเลยทีเดียวครับผมโบลอสระเบิดถล่มดาวกาโร่ก็ไม่น่ารอดนะเรียบร้อยครับกาโร่ตุยนะ อัศวินขับเคลื่อนครับผมอันตีไป เรียบร้อยครับโอ้โหเหลือแค่อัศวินแล้วก็โกริบาสเองนะสำหรับทีมของเขา คืนกลัดก่อนครับผมโกริบาสนายอาวุธแค่2ดาวเหรอจะมาสู้โกริบาสเราอาวุธ3ดาวได้ยังไง โอเคเรียบร้อยครับผมตุยนะ เหลือแค่ตัวเดียวครับระเบิดถล่มดาวไป โอเค ฝังสี่เงา มาโกริบาสเอ้า อ๋อลูกกระจอกโบลอสระเบิดตุยเลยครับ ก็ว่าอยู่เมื่อกี้โอเคไปอีกรอบ12 ล้านเราต้องสู้กับ12 ล้านอยู่แล้วนะก็อัปเกรดจากครั้งที่แล้วมานิดนึงป่ะเรื่องพลังนะโอเค ก็น่าจะตึงอยู่แหละ โซนิก buff ความเร็วด้วยแต่เราก็แฟลชเร็วกว่าอยู่ดีนะมา โอเคแสงแฟลชโจมตี <coughs> ก็เหมือนเดิมครับผมโกริบาสพร้อม ulti แต่ก็เบาๆก่อนนะครับโซนิกฝังสี่เงาใส่ตัวหน้า โอเค คืนกลัดก่อนมาดูกันว่าทีมเขาจะโดนโกริบาสเก็บในรอบเดียวหรือเปล่านะสำหรับแทงท็อปผักอาจจะตายก็ได้ ระเบิดถล่มดาวโอเค พายุคลั่งครับผมฟุบุกิ หมาเหล็กจู่โจม โอเค แทงท็อปผักตีอีกที
ミサイル発射。
ระดมยิงกดทับสุดขีดขอแค่โกริบาสไม่โดนตันก็พอใจแล้วนะ โอเคเหมือนเดิมเป๊ะ โซนิกฝังสี่เงา ไม่เป็นไรครับเรามีลูกกระจอกโบลอสอยู่ พายุข้างฟุบุกิอ๋อแล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งครับผมลืมไปเลยว่ามีราชาทะเลลึก จู่โจมบ้าคลั่ง โอเคแทงท็อปผักบอกว่าจังยืนไหวอยู่แต่จะไม่ไหวแล้วแหละ <coughs> ขึ้นกลัดก่อนครับ โอ้โหเรียบร้อยโซนิกตุยอ้าวเหลือแต่ SSR Plus นะครับตอนนี้นะ ระเบิดถล่มดาว โห เรียบร้อยไหมไม่มีตัวตุยนะเสียดาย ลูกกระจอกโบลอสระเบิดไปแล้วนะตอนนี้นะ โอเคระดมยิงกดทับสุดขีดมาครับผม รอบนี้ตึงกว่ารอบที่แล้วอยู่อ้าวตันไป3ตัว ตีธรรมดาเอ้าพลังงานหมดแล้วเสียจุยด้วยนะครับผม ตีธรรมดาเหรอโอเค เข้าสู่รอบ2ครับ ของเราเหลือ5ตัวของเขาเหลือ3ตัวนะครับ มาอีกละระดมยิงกดทับสุดขีด อย่าตันโกริบาสเราเลยขอร้อง โอเคตันรัวๆไปฝังสี่เงา คืนกลัดก่อน โอเค ขึ้นกัดก่อนแบบเบาบางนะครับระดมยิงกดทับสุดขีดมาอีกแล้วจะแพ้เพราะโดนตันนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยแต่จะตายแล้วนะ จู่โจมบ้าคลั่ง โอเค ดูดิ ไอ้เมทัลไนท์จะตุยแล้วอ่ะ ตีหนึ่งที แล้วก็จู่โจมบ้าคลั่ง มาโกลิบัสมันก็ยังพอถูไถได้อยู่นะ โบลอสตายครับน่าเสียดาย โอเค ระดมยิงมาอีกแล้ว ตูม แต่ก็ตีเบาลงนะ ถึงระดมยิงมาแต่เขาก็ตีเบาลงเรื่อยๆนะตัวละครโบลอสตาย เขาก็ตีเราเบาลงอยู่ดี โอเค ขึ้นกัดก่อนแล้วโซนิกเราตายด้วยเขาก็ตีเราเบาลงไปอีกทีนึง อัศวินถ้าอัศวินเราตายอีกก็ตีเราเบาลงไปอีก โอเค จู่โจมบ้าคลั่ง โอ้ยดูหลอดเลือดโกริบาสตีอย่างตึงอ่ะ มันตีธรรมดาโอเค แฟลชประกายแสงมาเลยจู่โจมมา สู้ๆเพื่อน ระดมยิงมา แล้วก็ขึ้นกลัดก่อนไป โอ้เรียบร้อยแล้วไม่โดนตันแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้จะเป็นการ 1 vs 2 นะเนี่ย ตีธรรมดา แต่เตรียมตัวโดน damage แบบจริงจังได้เลยครับ ทำไรเกรงใจหลอดเลือดเราด้วยครับหลอดเลือดเราอย่างหนา โอเคได้ ulti แบบจริงจังครับผมขึ้นกัดก่อน เป็นไงถ้าไม่โดนตันนี่คือจบแล้วทีมเขาอ่ะ จู่โจมบ้าคลั่ง ยังหลอดเลือดยังหนาครับผมมา โดนไปโดนไปขึ้นกลัดก่อนไปครับ โอเคถึงมีโรอมตะก็เถอะ มาจู่โจมบ้าคลั่ง โอเคหลอดเลือดเรายังอยู่ได้อีก 2-3 เทิร์นนะอ่ะ เรียบร้อยครับเรียกได้ว่าชนะได้แบบตึงมือเลยเหลือตัวละครตัวเดียวแต่โกริบัส ที่แพ้เพราะโดนตันนะไม่ได้แพ้เพราะพลังอะไรเลยแต่ก็ชนะอยู่ดีนะครับผมด้วยความห่างของพลังแล้วก็ ตัวละครเขาได้เปรียบอ่ะ <laughs> ด้วยความห่างของพลังเราก็ชนะมาได้นะครับผมประมาณนี้ โอเค ก็ใครสนใจ ID นี้นะครับผม ก็เป็น ID ตัว แปลกๆนิดๆนะครับตัวบัฟความเร็ว 2 ตัวนะแล้วก็มีโกริบัสพร้อมตัวดำที่ดองทันตัวละครเดือนหน้านะครับผมราคาอยู่ที่
この俺にでかい態度さえ取らなければ。
1,200 บาทใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ